สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองสตูล ถ้าคุณเป็นคนรักอาหาร ต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับเมนูเด็ดๆ ที่รอให้คุณมาลิ้มลองกัน อย่าลืมติดตามให้ดีว่าร้านไหนจะคว้าอันดับหนึ่งไปครอง จากโรตี มะตะบะจนถึงพิซซ่า คุณภาพ พบกับบรรยากาศสุดชิล และบริการที่อบอุ่นที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ใครที่ชอบอาหารอีสานรสจัดจ้าน หรือจะเป็นข้าวมันไก่ที่นุ่มละมุน ทุกจานล้วนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มาพร้อมกับความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร เราพร้อมส่งต่อความสุขในทุกคำ รอให้คุณมาสัมผัสอาหารที่หลากหลาย และเต็มไปด้วยรสชาติ อย่าลืมติดตามจนจบดูว่าร้านไหนจะเป็นอันดับหนึ่ง
ร้านอันดับสิบในย่านนี้ต้องยกให้ อาซิปโรตี ร้านโรตี และอาหารเช้า มุสลิมเก่าแก่ ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสตูล เปิดมานานกว่า สามสิบ ปี เต็มไปด้วยรสชาติ และกลิ่นเครื่องเทศที่หอมกรุ่น โรตีแป้งนุ่ม และมะตะบะไส้แน่นที่ต้องลอง บรรยากาศร้านน่ารักมีความโบราณที่ชวนให้หลงไหล เหมาะสำหรับการนั่งจิบชาเข้มข้นและฟินไปกับโรตีธรรมดา หรือใครอยากลองอะไรใหม่ ชานมแพะก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้าอยากสัมผัสรสชาติอาหารเช้า แบบท้องถิ่นแท้ๆ อาซิปโรตีคือคำตอบ ร้านเปิดแต่เช้า ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตื่นเช้ามาเพื่อเพิ่มพลังให้วันใหม่กับอาหารเช้า อร่อยๆที่นี่กันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเก้าอีสานแซ่บอยู่ในย่านที่มีเสน่ห์ เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องอาหารอีสานรสจัดจ้าน บรรยากาศร้านร่มรื่นสบายตา มีมุมต้นไม้ให้ความรู้สึกสดชื่น อาหารมาเร็ว รสชาติอร่อยมาก โดยเฉพาะส้มตำที่เป็นดาวเด่นของร้านนี้ เมนูอื่นๆก็ไม่ธรรมดาไก่ย่าง ก็มีความนุ่มเนื้อฉ่ำกินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกหลากหลายให้เลือกทานได้ตามใจชอบใครที่ชอบอาหารอีสานต้องห้ามพลาด ที่นี่เหมาะกับการมาทานกับครอบครัว หรือเพื่อนฝูง รับรองว่าทุกคนต้องติดใจแน่นอน ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอร่อยในย่านนี้ อีสานแซ่บคือตัวเลือกที่ต้องลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับแปดในย่านนี้ที่ทุกคนต้องมาเยือนคือ ข้าวต้มโกโห ที่มีเมนูหลากหลายให้เลือกสรร นอกจากจะอยู่ใกล้โรงแรมสินเกียรติ เดินไปไม่ไกล ยังมีรสชาติอาหารที่ลงตัวและหน้าตาน่าทาน เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด คือหมูกรอบผัดพริกเกลือ ที่มีรสชาติกลมกล่อมสุดๆ และผัดผักบุ้งไฟแดงที่จะทำให้คุณต้องขอเพิ่ม บริการที่ยอดเยี่ยมและบรรยากาศ สบายๆ ทำให้ที่นี่เป็นที่โปรดปรานของคนในพื้นที่ หากคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่สด อร่อย และราคาสมเหตุสมผล ข้าวต้มโกโห คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดพบกันได้ ที่นี่รับรองว่าคุณจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ โกอ้วน ติ่มซำสาขาสอง บรรยากาศดีมาก มีที่นั่งให้เลือกทั้ง indoor และ outdoor พร้อมมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่จะทำให้คุณได้โพสต์รูปลงโซเชียลอย่างแน่นอน พนักงานบริการดี ยิ้มแย้ม ต้อนรับอย่างอบอุ่นอาหารที่นี่อร่อยมาก โดยเฉพาะยำมะม่วงที่ต้องลอง ร้านนี้เหมาะกับทุกคนในครอบครัว มีพื้นที่กว้างขวางให้คุณนั่งสบายๆ มาที่นี่ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับความเงียบสงบ พร้อมทั้งอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายเมนู รอให้คุณมาลิ้มลองรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังคุ้มค่าที่จะแวะมาเที่ยวใหม่แน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ในย่านนี้ คัมแบ็คผับ แอนด์ เรสเตอรอง เป็นที่รู้จักในความอร่อยที่ไม่ธรรมดา อาหารดีไม่มีการทำเล่นๆ และพนักงานบริการที่เป็นมิตร ทำให้ทุกคนรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน บรรยากาศนั่งชิลมีสไตล์เสียงเพลง เพราะจากนักร้องที่พร้อมสร้างความสุขให้กับทุกคืน เหมาะกับการมานั่งชิลกับเพื่อนๆหรือคนพิเศษ ที่จอดรถสะดวกสบาย แถมลูกค้าที่มาเยือนยังมีระดับ ทำให้คุณมั่นใจในความพิเศษของที่นี่ เช็คอิน คัมแบ็ก แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ในย่านนี้ คือร้านอาหารน้องเบียร์ที่ไม่ควรพลาด อาหารรสชาติดีมาก โดยเฉพาะกุ้งผัดสตอที่กรอบอร่อย จนต้องสั่งซ้ำ และปลาจาระเม็ดทอดกระเทียมที่หอมฟุ้งไปทั่วร้าน แกงส้มปลาดุทะเลก็เด็ดไม่แพ้กัน นอกจากนี้ยังมีผักป่วยเล้งที่สด กรอบและหมูทอดกระจกอ่อนที่ทำให้ทุกคำเต็มไปด้วยความอร่อย วัตถุดิบที่ใช้ก็สดใหม่สุดๆ รสชาติที่เข้มข้นของอาหารใต้ทำให้คุณต้องลุ้นกับความเผ็ด แต่สามารถปรับรสชาติได้ตามใจชอบ รับรองว่าทุกคนในครอบครัวจะต้องติดใจ ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอร่อยในเมืองสตูล ร้านอาหารน้องเบียร์คือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ในย่านนี้ที่ทุกคนต้องมาลอง คือ โรตีมะตะบะ ที่มีความอร่อยไม่เป็นสองรองใคร อาหารรสชาติดีที่คัดสรรมาตั้งแต่เด็กๆ ยังคงอยู่ที่เดิม พร้อมบรรยากาศสุดชิลที่คุณจะได้สัมผัส ที่นี่มีเมนูโรตีน้ำแกงที่อร่อยมาก แม้จะมีแค่แกงไก่ แต่แค่ได้ลิ้มลองก็รู้สึกเหมือนกลับไปสมัยเด็ก เด็กน้ำชาก็ชื่นใจ และเมนูของคาวของหวานครบครันตอบโจทย์ทุกความต้องการ นอกจากนี้น้องๆในร้านคอยต้อนรับอย่างอบอุ่น ถึงจะต้องนั่งริมถนน แต่ก็ได้บรรยากาศที่สนุกสนาน อาหารอร่อยราคาเป็นกันเอง สร้างความทรงจำใหม่ๆ ให้คุณได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามในย่านนี้ที่ต้องห้ามพลาดคือ เดอบัวคาเฟ่ สถานที่ที่บรรยากาศดีๆ มีที่นั่งให้เลือกทั้ง indoor และ outdoor พร้อมมุมถ่ายรูปสวยๆ มากมาย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว พนักงานบริการดี ยิ้มแย้มต้อนรับอย่างอบอุ่น ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้านการเดินทางสะดวก มีที่จอดรถเพียงพอ อาหารที่นี่อร่อยมาก ทั้งคาวหวานให้เลือกสรร นอกจากนี้ยังมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะกับการนั่งสบายๆ แค่คิดถึงยำมะม่วง ก็อยากไปซ้ำแล้ว ร้านนี้คือความสุขที่ไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองข้าวมันไก่บังโกบ ที่อยู่ในย่านนี้ คือสวรรค์ของคนรักไก่ ร้านนี้มีไก่อบหอมหอมที่นุ่มละมุน และข้าวมันรสชาติเยี่ยม ที่ทำให้ทุกคำที่กัดเป็นประสบการณ์ที่ลงตัวพอดี ผักสดใหม่ให้เยอะ ทั้งต้นหอม ผักชี และพริกสดอิ่มอร่อยไปกับน้ำจิ้มที่ปั่นละเอียด ให้รสชาติที่เร้าใจต้องลอง อย่าลืมสั่งน้ำซุปกระดูกไก่ที่อร่อยไม่แพ้กัน มีความหอมหวานที่ลงตัว พ่อค้าบริการด้วยรอยยิ้ม ทำให้การทานข้าวมันไก่ กลายเป็นความสุขที่เราจะไม่ลืม ถ้าคุณอยากสัมผัสความอร่อยที่ลึกลับ และอยู่ในย่านนี้ ข้าวมันไก่บังโกบ คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้คือบ๊อบบี้พิซซ่าสตูลที่คุณต้องมาลอง ร้านเล็กๆ แต่บรรยากาศอบอุ่นเจ้าของเป็นกันเอง พนักงานสุภาพมาที่นี่ คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เมนูเด็ดที่ต้องไม่พลาดคือ สปาเกตตี้คาโบนาร่า ที่รสชาตินัวๆกับครีม และเห็ดเข้ากันได้ดี ส่วนพิซซ่าชื่อบ๊อบบี้ มีรสเผ็ดนิดๆ แป้งบาง กรอบอร่อยลงตัวมาก นอกจากนี้ยังมีแท็กซี่เบรด สไตล์แทนซาเนีย ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแปลกใหม่ และอร่อยสุดๆ มาร้านนี้ รับรองไม่ผิดหวัง จะได้สัมผัสรสชาติพิซซ่าที่ทำสดใหม่ทุกวัน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร